ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง เรายังคงเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับเป๊ะ
ค่ะ เป๊ะยังคงความเป็นสุโขทัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะสุโขทัย
สุโขทัย <laughs> ความสุข
รุ่งอรุณแห่งความสุขค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับศิลปะวัฒนธรรมเครื่องประดับที่จังหวัดสุโขทัยมีให้ชมหลากหลายทีเดียวตามกันมานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
เราได้เห็นพระพุทธรูปโอ้งดงามมากค่ะ
เป็นพระ
งดงามมาก
เป็นพระพระพุทธรูปปางจักรพรรดิครับ
เป็นปางจักรพรรดิ
ครับผม
นะคะ
นะฮะที่มีเครื่องทรงครับ
แล้ว ค่ะเครื่องทรงทำด้วยทอง
ครับเก้าสิบเก้าครับทองเก้าสิบเก้า
โอ้โหทองเก้าสิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้ต้องผ่านการออกแบบมาก่อนเพราะพระที่พระที่ที่นำมาทำนี่เป็นพระที่แกะองค์ต่อองค์ตามเนื้อหินเพราะฉะนั้นแต่ละองค์เนี่ยจะไม่เท่ากันฮะจะต้องออกแบบก่อนให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ แกะองค์ต่อองค์ตามเนื้อหินซึ่งหินนี่เป็นหินอะไรคะ
ครับ ครับ ถ้าภาคเหนือเขาเรียกหินจุยเจีย
หินจอยเจีย
ครับถ้าทางทางราชการเขาเรียกหินเขี้ยวหนุมาน
อ๋อ
ครับหรือแร่ควาร์ตเนี่ยครับนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
นายกค่ะนายก
ค่ะ <laughs>
<laughs> นายกกำลังยืนอยู่หน้าขันทองเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขันทองค่ะ
โอ้โห ประมาณค่าไม่ได้เลยต้องถามคุณเด๋อคุณเด๋อคะ
<laughs>
ครับผม
นี่คือขันทองคำ
ครับขันตักบาตรเราเนี่ยครับ
เป็นขันตักบาตรเหรอคะ
ครับ
ดูดูแล้วเนี่ยน้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่คะ
เสร็จแล้วรวมทัพพีด้วยประมาณเจ็ดสิบบาทที่ประมาณการไว้
เจ็ดสิบบาทเหรอคะเจ็ดสิบบาทเงินเงินเราเนี่ยนะคะนับไปเจ็ดสิบบาท
ครับ ไม่ไม่ใช่ครับเป็นน้ำหนักทองคำฮะ เจ็ดสิบบาททองคำประมาณสองล้านนะครับ
แล้วมัน มันเป็นราคาเท่าไหร่คะคุณเด๋อ ประมาณสองล้าน
รวมค่าแรงแล้วครับ
โอ้โห
ครับ
อันนี้เป็นออเดอร์ จากลูกค้า
งาน ใช่ครับงานพวกนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดครับฮะเพราะว่าแต่ละชิ้นใช้เวลานานมาก
ค่ะ
ครับ
เป็นขันตักบาตรค่ะท่านผู้ชมคะ ซึ่งคุณเด๋อบอกว่าได้บุญด้วยดีกว่าใช้แบรนด์เนม
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกจี้ดอกดาหลาครับเป็นจี้
อ๋อเป็นจี
ครับเป็นดอกไม้นี่แหละฮะเราเราเราเอาเอาความเป็นดอกไม้มา
้ ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นลักษณะของจี้คล้องคอซึ่งตัวนี้งานออกร่วมสมัยนิดนึงครับเพราะว่าดอกไม่ได้มีลวดลายของสุโขทัยเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็นงานที่เป็นงานโดย ทำโดยช่างทองสุโขทัยครับ
อ๋อก็เป็นศิลปะในยุคปัจจุบันนี่แหละ
อ่าฮะเป็นงานร่วมสมัยเป็นเป็นเป็นการพัฒนารูปแบบขึ้นมา
ค่ะ ท่านผู้ชมคะที่อำเภอศรีสัชนาลัยไม่ได้มีแค่ทองค่ะมีเงินด้วยซึ่ง สวยงามมาก
ค่ะ
นะคะ
ก็ยังคงความประณีตแล้วก็
ใช่
มีที่มาที่ไปมีเรื่องราวเป็นศิลปะถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเหมือนกันกับทองคำค่ะ
กรรมวิธีในการที่จะ ออกมาเป็นเครื่องประดับก็ละไม้คล้ายคลึงกันนะคะสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียววันนี้เรามาที่ร้านไหมเงิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะไปพูดคุยกับพี่ไหมดีไหมคะ
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของร้านเนาะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะคุกกี้
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เจ้าของร้านก็อือหือ สวยมากพี่ใหม่
<laughs>
อันนี้เป็น
ค่ะ
สวยงาม
กำไล
ค่ะกำไร
กำไลเงินนะคะ
กำไรเงินฉลุลายค่ะค่ะ
ฉลุลายค่ะ
ลวดลายเอามาจากวัดนางพญา
ค่ะ
วัดนางพญาจะอยู่ในอุทยานศรีสัชนาลัยค่ะจะเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่สมัยเจ็ดร้อยปีมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เอามาขึ้นลวดลายเป็นเครื่องเงินเครื่องทองได้ค่ะลวดลายพวกนี้
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเป็นลวดลายในวัดเลย
ในวัดนางพญาอยู่ในอุทยานศรีสัชนาศรีสัชนาลัยค่ะเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดลงในในในโบราณสถานไว้และลูกหลานก็เอาลวดลายของท่านมา
เป็น อยู่ในอุทยานศรีสัชนาลัย แล้ว อ๋อ ค่ะ
สืบสานค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราเดินเข้ามาในซอยอะไรนะคะน้องปุ๊กกี้
ซอยสุโขทัยนครหนึ่งค่ะตำบลเมืองเก่าค่ะ
อ๋อ อื มในซอยนี้มีอะไรให้เราดู
ในซอยนี้นะคะเอ่อพี่ๆที่อยู่ในซอยนี้เนี่ยจะเป็นชาวบ้านที่ รวมตัวกันทำหัตถกรรม
อ๋อนี่ไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม้สักค่ะ
เป็นร้านที่โอ้เราเห็นแล้วมีเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นทำทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ มีทุกอย่างพวกแกะสลักค่ะ
ค่ะ
อืมราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
มีตั้งแต่ไม่ถึงร้อยจนถึงพันกว่าอะไรแล้วแต่ของใหญ่เล็ก
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแกะสลักจากไม้
ค่ะ ไม้สักค่ะ
ค่ะ
ไม้สักเลย
ค่ะ ไม้สักทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อทำกันมาตั้งแต่รุ่นไหนคะ
โอ้รุ่นปู่ย่าตายาย
อื
<laughs> นานมาก
มค่ะ ที่นี่ก็โอ้เยอะนะน้องมุกกี้
ใช่ค่ะ
เป็นเรือโดยมาก
แต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์มีฝีมือที่แตกต่างกัน
อืม อ่าเราเจอแล้ว เจ้าของร้านหน้าตาสุโขทัยสุโขทัย หน้าตาหล่อทีเดียวเชียว ค่ะ
ครับคือชื่อชื่อสราวุธอยู่คงครับขายเรืออยู่ที่สุโขทัยที่เมืองเก่าเนี่ยจ้ะ
อ๋อ อ๋อได้ข่าวว่าเรียนจบเทคโนโลยีลาดกระบัง
<laughs> จ้ะจบที่ที่ลาดกระบังจ้ะ
นะคะแต่ว่ามาดู
ครับผม ครับก็เป็น
กัน
กิจการของที่บ้านอ่ะจ้ะรับต่อมา
ค่ะ อ๋อโดยมากแล้วที่เรามองเห็นนี่คือเรือ
ครับผมเรือจะทำเองจากที่สุโขทัยเนี่ยจ้ะ
อ๋อ
เรือก็จะประมาณว่าเป็นของมงคลค้าขาย
อืม
เดินทางสะดวกอะไรเงี้ยเหมือนเรือแล่นไปสะดวกอะไรเงี้ยฮะไม่ไม่ติดขัดอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โหร้านนี้ยิ่งเยอะเลย
ของเยอะ
เจ้าของร้านยังเด็กๆอยู่เลยยังเด็กๆอยู่เลย
<laughs>
เป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
เป็นมาดูแลกิจการแทนแม่ค่ะ
อ๋อก็เป็นเจ้าของร้านนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ของเยอะมากเลย ทำมานานหรือยังคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่หนูสองขวบค่ะ ประมาณยี่สิบสามปี
อ๋อตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ย่างเข้ายี่สิบห้าปีนี้
น่าเห็นไหมคำนวณได้
คำนวณติ้งๆๆเลย
<laughs> อะไรบ้างที่ขายดีที่นี่
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นพวกของใช้ค่ะ เป็นพวกของใช้พวกพวกชั้นใส่ขวดชั้นน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ของที่ใช้ในครัวเรือนค่ะส่วนใหญ่ที่ขายดีนะคะ
อื ม
แล้วก็พวกของใช้ในบ้านพวกเตียง พวกเตียงแหย่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
<sighs> ต้องถอนหายใจแบบมีความสุข <laughs> เพราะว่าเดินไปทั่ว
ค่ะ
ไปมาทั่วนะคะน้องพุกกี้เนาะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ที่สุโขทัยเนี่ยมีให้เที่ยวเยอะมากมีที่ให้เที่ยวเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วเราก็มาพักเหนื่อยกันหน่อย
ๆใช่ค่ะ
มานั่งปุ๊บหายเหนื่อยเลยยังไม่ทันรับประทานอะไรเลยเพราะว่าภาพที่เห็นก็สวยสดงดงามแล้ว
สวยแล้วแค่มาที่นี่ก็อิ่มตาก่อนแล้ว
เนาะ ด้วยใจเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าที่เรามาวันนี้เนี่ยนะคะเรามาร้านกาแฟที่ชื่อว่า
ค่ะ Sweet Life Cafe ค่ะ
Sweet Life Cafe เกิดขึ้นยังไงคะ
ค่ะ ก็มาจากในส่วนของจริงๆตัวเองเป็นคนทำงานออฟฟิศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็อายุมากแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากผ่อนคลาย
อย่าอย่ายัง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 ไม่เยอะยังไม่เยอะ ชีวิตเพิ่งเริ่มต้น
ก็เลยอยากผ่อนคลายแล้วก็มาหาอาชีพอะไรที่มันแบบสบายๆ
ค่ะ อื
ค่ะ
แล้วอยู่บ้าน
ม กลับมาอยู่บ้าน
เป็นสาวเมืองกรุงมา
กลับมาอยู่บ้านค่ะค่ะ
อ๋อเป็นคนสุโขทัย
ก่อน <chuckles>
ไม่ค่ะเป็นคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่อยากจะมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับ แสดงว่าที่บอกว่ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่ามาสุโขทัยแล้วมีเหมือนกลับมาบ้าน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เคยมากี่ครั้งคะก่อนที่จะตัดสินใจ
พอดีว่าก็หลายครั้งนะคะเป็นสิบครั้งค่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ แล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสกสรรเลยนะเนี่ยเสกสรรขึ้นมายังไงคะ
ก็คอนเซปต์ก็คือว่าเอ่อเราอยากขายนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอย่างนี้ดีกว่าแต่นี้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะอะไรที่คนต่างประเทศที่เราคนไทยอยากจะโชว์ก็จะเป็นพวกผลไม้แต่ถ้าเป็นผลไม้สดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพื้นๆก็เลยคิดว่าในส่วนของชาวต่างชาติเขานิยมทานอะไรก็จะทานพวกเค้กไอศครีมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วก็มีอาหารไอผลไม้ไทยที่มันเป็นขึ้นชื่อเช่นมะม่วงทุเรียนอะไรเงี้ยก็เลยดัดแปลงมาเป็นเค้กกับไอศครีม
ค่ะ อื ม อืม อืม อื ม อื ม อ๋อ
แล้วแต่คนไทยก็ก็ทานอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะได้ทั้งลูกค้าที่เป็นคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยค่ะ
อ๋อ
กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามี